หมวดที่ หกถึงสิบ พระราชบัญญัติการจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หลักการจัดซื้อจัดจ้าง ประกอบไปด้วย หนึ่ง คุ้มค่า สอง โปร่งใส สาม มีประสิทธิภาพ สี่ ตรวจสอบได้ วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง การจัดซื้อจัดจ้างและการจ้างที่ปรึกษามีทั้งหมด สาม วิธีได้แก่ หนึ่ง ประกาศเชิญชวน เชิญชวนผู้ประกอบการหรือที่ปรึกษาทั่วไปมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข สอง การคัดเลือก เชิญชวนผู้มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข ไม่น้อยกว่า สาม ราย ให้เข้ายื่นข้อเสนอ สาม เฉพาะเจาะจง เชิญชวนผู้ประกอบการหรือที่ปรึกษารายใดรายหนึ่ง เข้ายื่นข้อเสนอหรือต่อรองราคาโดยตรง การจัดจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้าง มี สี่ วิธีได้แก่ หนึ่ง ประกาศเชิญชวน เป็นงานไม่ซับซ้อน เช่น อาคารทั่วไป สอง การคัดเลือก เป็นงานที่ซับซ้อน เช่น โรงพยาบาล สาม เฉพาะเจาะจง จัดจ้างใดรายหนึ่งที่เคยเห็นความสามารถมาแล้ว สี่ วิธีประกวดแบบ คืองานก่อสร้างลักษณะพิเศษ เช่น อนุสาวรีย์ บทกำหนดโทษ เจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจเกี่ยวกับการจัดจ้าง ผู้ใช้หรือผู้สนับสนุน ถ้าฝ่าฝืนพรบนี้ทำให้เกิดความเสียหาย รับโทษเท่ากันคือ ปรับ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท จำคุก หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี และทั้งจำทั้งปรับ ข้อเสนอแนะการจัดซื้อจัดจ้าง การจ้างที่ปรึกษา โดยปกติจะมี สาม วิธี แต่จะมีการเพิ่มกระบวนการขั้นตอนระหว่างการคัดเลือก และเฉพาะเจาะจงคือ เมื่อเพิ่มคัดเลือกมา สาม ราย จะใช้วิธีการให้ สาม คนมาทดลองงาน เพื่อคัดเลือกบุคคลที่ตรงตามเงื่อนไขเพียงหนึ่งคน เพื่อความเป็นธรรมในการคัดเลือก